สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับก้อยนะคะ อี พี ห้า นะคะ รีวิวรถสวยมารวยมอเตอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก้อยจะพาทุกคนนะคะมาพบกับ TOYOTA CAMRY นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เหมาะกับรถครอบครัว ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ก้อยจะพาไปรีวิวเลยนะคะ ว่าตัวนี้นะ สวยยังไงแล้วก็มีจุดเด่นจุดพิเศษ อะไรยังไงที่ ลูกค้าที่กำลังมองหารถสไตล์ครอบครัวรถที่แบบใหญ่หน่อยอย่างนี้นะคะ คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ไฟของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ไว้สำหรับเวลาถ้าเราขับขี่กลางคืน ตัวนี้นะคะจะชัดแจ๋วมากๆเลย เดี๋ยวก็จะเปิดไฟให้ดูนะคะ ว่าจะชัดแค่ไหน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัว Camry แล้วก็เป็นโลโก้แท้ของ โตโยต้าเลยนะคะ มาเดี๋ยวก้อยพามาชมว่าเวลาเปิดไฟแล้วเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนนะคะ จะชัดแจ๋วแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเป็นแบบไฟแบบพิเศษนะคะ ตัวนี้ ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ขับกลางคืน เดินทางกลางคืนบ่อยนะคะ ซื้อตัวนี้ไปไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลเลยเนาะ แล้วก็มาส่วนในด้านหลังนะคะของเขาเจ้าตัว Camry นะคะอ่ะตัวนี้ก็ที่ก้อยบอก สองจุดศูนย์ ตัวนี้ตัว G เนาะก็จะเป็นตัวท็อปของเขาก็จะเป็นโครเมียมทั้งแบบแผ่นเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Camry ของแท้นะ เจ้าตัวนี้เดี๋ยวก้อยพามาดูด้านในว่าเขาอะกว้างแค่ไหน แล้วก็คนเก่าเขาดูแลรถยังไงนะ ถึงจะเป็นปี สิบสอง นี่นะคะ ทุกอย่างอะไหล่ทุกอย่างครบเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะต้องมีนี่ ยางอะไหล่ไปให้พร้อมแบบใหม่ๆเลยนะคะ มีชุดประแจเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุอะไรยังไง ก็มีให้ครบแถมไปให้ลูกค้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันเลยว่าตัวนี้นะ น้องมีรายละเอียดแล้วก็มีความหรูหรายังไงบ้าง สำหรับตัวนี้นะ มีทุกอย่างปรับครบมีปรับกระจกมองข้างได้นะคะ สามารถล็อกได้เวลาถ้าเกิดว่าเรามีลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเเราก็สามารถล็อกตรงนี้ไม่ให้น้องอ่ะสามารถ เ, เลื่อนกระจกไปมาได้เนาะไปเดี๋ยวก้อยพาไปชมแล้วก็เบาะก็สามารถเบาะปรับได้นะคะ ปรับได้หลายระดับปรับ เอ่อปรับขึ้น ปรับลง อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับก้อยก็ตัวเล็กหน่อยก็ก็ปรับเข้าลึกนิดนึงนะ ส่วนเครื่องตัวนี้เงียบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก้อยจะพามาให้ชมว่าตัวนี้นะคะเขามีปุ่ม Eco Car ก็คือจะช่วยประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้นะคะน้องก็จะมีปุ่ม Eco Car นะคะใช้สำหรับเวลาที่เราเดินทางไกลสำหรับตัวนี้นะคะเรือนไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะคะเรือนไมล์ของเราเป็นเรือนไมล์แท้นะคะเราไม่ปรับเรือนไมล์เราการันตีว่าเรือนไมล์ของเราแท้ทุกคันนะคะ ลูกค้ามั่นใจแล้วก็เราการันตีได้เลยนะคะซื้อรถของเราเนี่ย คุ้มค่าแล้วก็ ปลอดภัยมั่นใจว่าไม่เจอย้อมแมวเหมือนที่อื่นๆแน่นอนนะคะสำหรับตัวฟังก์ชันของพวงมาลัยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมี เอ บี เอส Airbag นะคะป้องกันเวลาถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะคะน้องก็จะสามารถช่วย safety ของเราได้เยอะนะคะตรงนี้ก็จะมีปุ่มปรับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะแล้วก็ปุ่มแบบว่าเปิดเพลงอะไรอย่างนี้ตรงนี้ได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้พิเศษนะคะสำหรับใครที่แบบผจญภัยแล้วก็กลัวร้อนนะคะเจ้าตัวนี้ก็คุ้มค่ามีปุ่มสำหรับคนที่นั่งขับรถ เอ่อนั่งด้านหลังเนาะเราก็จะมีปุ่มตัวนี้ที่ช่วยไม่ให้คนที่นั่งด้านหลังร้อนแล้วก็แดดส่องนะคะตัวนี้ สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็มีแบบที่วางแก้วให้ลูกค้าสองแก้วนะคะแบบ เอ่อเวลาที่เราทานอะไรอย่างนี้ก็สะดวกสบายแล้วก็เกียร์เกียร์ปกติแล้วก็ตัวนี้พิเศษยังไงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวลายไม้เนาะตัวพิเศษของเขาก็ไม่ค่อยมีปกติบางรุ่น ก็จะไม่มีตรงนี้แล้วก็คอนโซลเขาก็จะมี detail รายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นหนัง มี Airbag เอ บี เอส ให้ลูกค้าพร้อมปลอดภัยสำหรับคนที่นั่งข้างเราเนาะตรงนี้ก็มีฟังก์ชัน ยู เอส บี นะคะสำหรับสามารถเสียบใส่เวลาเราลืมหัวปลั๊กนู่นนี่นั่นแล้วก็เสียบตรงนี้ได้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ ก็คือครบ ชัดแล้วก็ตรงนี้ก็กว้างขวางใส่ของอะไรได้เยอะมากมายส่วนเจ้าตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G ก็จะเป็นเบาะหนังมาในโทนสีเรียบเนาะสีครีมที่ จริงๆทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่ามันดูแลยากนะแต่ก้อยมองว่าสีเนี้ยมันเป็นสีที่เรียบหรูแล้วคือสังเกตดีๆเลยว่าถ้าเกิดรถที่ใช้งานหนักอะตรงเบาะนั่งของเขาเนี่ยจะไม่กริบแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือรถอะถึงไม่เยอะแต่ว่ารถเขาอะดูแลความสะอาดดีมากๆไม่มีคราบเหลืองแม้แต่นิดเดียวรอยแตกของเบาะก็ไม่มีนะคะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ใครที่แบบตัวเล็กเหมือนก้อยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดชอบแบบรถใหญ่ที่รถใหญ่มันจะดียังไงก็คือว่ามันจะขับนุ่มแล้วก็สบาย เวลาขับไปกรุงเทพหรือว่าขับไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเหนื่อย ตัวนี้ก้อยก็แนะนำนะสำหรับผู้หญิงหรือว่าท่านผู้ชายสำหรับหรือว่าครอบครัวที่มีลูก สี่ห้า คนอย่างเงี้ยก็ก็ประหยัดดีก็คุ้มค่าอยู่ค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถมือสองเนาะตัวนี้เนี่ยที่ก้อยบอกว่ามั่นใจเพราะอะไรน้องเขามี book service มาจากตัวรถ book service นี้ก็เหมือน เขาเรียกว่าบัตรประจำตัวประชาชนละกันเนาะถ้ารถมือสองเนี่ยก็ควรที่จะมี book service ก็จะเอ่อเป็นในเรื่องของคู่มือนะคะคู่มือต่างๆแล้วก็ การเข้าศูนย์การรับประกันต่างๆของเขาก็จะอยู่ในนี้เนาะถ้าเกิดว่าซื้อตัวนี้ก็มั่นใจได้เลยว่า เอ่อ รถสวย มีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะน้องมีข้อมูลชัดเจนแล้วกันเนาะเอาอย่างนี้ โอเคแล้วก็บุ๊กก็เก็บไว้ข้างในนี้ให้สำหรับลูกค้า ไปแล้วเดี๋ยวก้อยพาไปชมนะคะห้องเครื่องของน้องนะคะว่าน้องอ่ะจะสวยแล้วก็สะอาดแค่ไหนตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงแบบสปริงนี่นะคะ เราไม่ต้องแบบมาคอยค้ำให้เขานะคะเขาก็จะเด้งโดยอัตโนมัติ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ อ่าภายในห้องเครื่องของเราแบตเราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าเนาะแล้วก็ฝากระโปรงแท้ของ Toyota นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ฝาน็อตกระโปรงไม่เคยถอดนะคะ ทุกอย่างเราก็การันตีความเดิมให้กับเขา สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ออปชั่นแน่นขนาดนี้นะคะแต่ราคาของเรานะคะไม่แพงอย่างที่ลูกค้าคิดนะคะสำหรับตัวนี้มารวยมอเตอร์ของเรานะคะเสนอขายอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะลูกค้าที่ประวัติดีหรือว่าไม่มีเครดิตไม่เคยเช็คเครดิตที่ไหนนะคะตัวนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะทุกอาชีพเรามีทางออกให้กับลูกค้านะคะเพียงแค่สนใจแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา หรือว่าจะติดต่อโทรมาสอบถามหรือว่า ไลน์ แอดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย